ครับเรียนท่านประธานครับแล้วก็ท่านสมาชิกวุฒิสภาเรื่องของ การร่วมลงทุนครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ ในเรื่องของธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับเราก็มีการบริหารจัดการนะครับการร่วมลงทุนนะครับโดยที่ให้ความสำคัญกับกลุ่ม SME แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับเป็นกลุ่มที่ มีความคิดริเริ่มในการดำเนินกิจการนะครับดำเนินกิจการมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เน้นในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ อาหารนะครับแล้วก็ในเรื่องของการผลิตนะครับที่มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มบริษัทที่มีศักยภาพนะครับในการที่จะเข้าไปจดทะเบียนนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นตลาดเซ็ต MAI หรือ Live Exchange ก็ตามนะครับทีนี้ผมเข้าใจว่าที่ท่าน สมาชิกให้คำแนะนำนะครับก็จะเป็นลูกค้าในกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับซึ่งในเรื่องของข้อจำกัดของกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นสตาร์ทอัพในการที่จะเข้าถึงนะครับแหล่งในการร่วมลงทุนเนี่ยก็จริงๆต้องเรียนว่าขึ้นอยู่กับทั้ง2ด้านครับทั้งในส่วนของตัวที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการเองนะครับที่จะให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของการที่จะพยายามที่จะทำ องค์กรนะครับให้มีระบบนะครับไม่ว่าจะเอาระบบเทคโนโลยีนะครับวางระบบบัญชีอะไรต่างๆมาใช้นะครับเพื่อที่จะทำให้เขามีความเป็นระเบียบนะครับในการที่จะจัดองค์กรเพื่อปูทางนะครับเมื่อธุรกิจมีการใหญ่โตขึ้นนะครับอีกมิติหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ธนาคารสามารถให้การช่วยเหลือได้นะครับก็คือช่วยเหลือในเรื่องของการที่เราก็จะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เกี่ยวข้องในการที่จะให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดหรือการจัดการทางด้าน เทคโนโลยีนะครับหรือพวกบัญชีต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการนะครับเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวในการเข้าถึงนะครับแหล่งลงทุนนะครับในรูปแบบที่เป็นลักษณะที่เป็นการร่วมลงทุนนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ากองทุนในกองแรกที่ได้นำเรียนเนี่ยก็ได้มีจำนวนนะครับผู้ประกอบการที่เพิ่มขึ้นนะครับเข้ามาในกลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับในเรื่องข้อจำกัดเองอันนี้ก็นำเรียนว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องมีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมตามที่ท่านสมาชิกนะครับให้คำแนะนำนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมในภาพรวมนะครับก็คือเรื่องของการกระจายตัวของ เรียกว่าเป็น portfolio นะครับการให้สินเชื่อของธนาคารก็ต้องนำเรียนว่าเราก็ได้มีการมอนิเตอร์นะครับจากคำแนะนำของที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาให้ก็คือแม้ว่าจะเป็นการติดตามนะครับการขยายสินเชื่อในระดับที่เป็น ในระดับที่เป็น high level ไม่ว่าจะเป็นผลิตนะครับค้าหรือบริการทางธนาคารก็ได้มีการมอนิเตอร์หรือติดตามนะครับการให้สินเชื่อในลักษณะที่เป็นประเภทอุตสาหกรรมเจาะลึกลงไปด้วยนะครับเช่นถ้าบอกว่าเป็นธุรกิจการค้าเราก็จะดูว่า เป็นการค้านะครับในผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับเช่นการค้าเครื่องมือแพทย์นะครับหรือการค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็นำเรียนว่าเราได้มีการบริหารจัดการนะครับเพื่อให้ portfolio ของสินเชื่อนะครับมีการกระจายตัวนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับซึ่งก็พยายามทำให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐนะครับที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับซึ่งอาจจะสอดคล้องกับที่ท่านสถิตนะครับให้คำแนะนำมาก็คือว่าเรายินดีให้การสนับสนุนภาครัฐอยู่แล้วในการสนับสนุนธุรกิจที่เป็นยุทธศาสตร์ของชาตินะครับหรือยุทธศาสตร์ของทางรัฐบาลเองก็ตามนะครับถ้าได้สามารถที่จะได้รับการสนับสนุนนะครับผ่านโครงการที่เป็น PSA ก็สามารถที่ทำให้ทางเราสามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับสนับสนุนผู้ประกอบการได้ดีมากขึ้นนะครับเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการหนี้นะครับโดยเฉพาะหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนปี58นะครับก็อันนี้นำเรียนว่า ตามที่ท่านรองประสิทธิ์ได้มีการเรียนชี้แจงเนี่ยเราก็ได้มีการบริหารจัดการนะครับโดยที่ มีการแบ่งทีมนะครับในการดูแลนะครับแยกชัดเจนนะครับจากเจ้าหน้าที่ที่มีการปล่อยสินเชื่อซึ่งจะดูแลลูกหนี้ที่เป็นปกตินะครับส่วนลูกหนี้ที่อาจจะมีปัญหานะครับต้องการการช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างนะครับหรือลูกหนี้ที่เป็น NPL เราก็จะมีหน่วยงานพิเศษนะครับในการที่จะดูแลเฉพาะนะครับพร้อมกับเราก็ได้มีทีมในการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับเข้าไปทำงานร่วมกันนะครับเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะปรับทั้งโครงสร้างทางการเงินแล้วก็ปรับรูปแบบในการดำเนินธุรกิจนะครับเพื่ออยู่รอดต่อไปได้นะครับ ถัดมานะครับก็คงเป็นในเรื่องของ การเน้นในเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเข้ามาใช้ในองค์กรก็ตามที่ท่านรองประสิทธิ์ได้เรียนก็คือเราได้มีการ มีแผนแล้วก็จะมีการนำเอาระบบ Core Banking System มาใช้ในองค์กรซึ่งก็สามารถทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับรายย่อยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานทางด้าน การปล่อยสินเชื่อนะครับรวมไปถึงอาจจะรวมไปถึงการขยายธุรกรรมในเรื่องของการที่จะรับเงินฝากนะครับจากผู้ประกอบการ SME นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลนะครับเพื่อทราบแล้วก็รับคำแนะนำนะครับจากท่านสมาชิกเพื่อไปดำเนินการปรับปรุงองค์กรต่อไปครับ